สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา โซโล่เพลงเอ่อหน้าหน้าทองนะครับ ตามคำขอนะครับ <laughs> เริ่มจาก เอ่อเก้านะครับ เก้า สิบสี่ สิบสอง สิบสอง สิบสี่ เก้า สิบสอง สิบสอง เก้า สิบ ตบไปสิบสอง สิบสอง สิบสอง มันก็จะเป็นช้าๆอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็ดีดเป็นแบบสวิงนะครับ ก็คือแบบ อย่างนี้นะครับ ทั้งเพลงก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ห้องที่สองนะครับ เก้า เก้า สิบสี่ สิบสอง สิบสอง สิบสี่ เก้า สิบสอง สิบสอง เก้า สิบ ตบไปที่สิบสอง สิบสอง เก้า โอเคนะครับ ต่อไป สิบสอง ตบไปสิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบสี่ สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปสิบสองตบไปสิบสี่ สิบสอง สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ห้องสุดท้ายครับ สิบสองตบไปสิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สิบสองตบไปสิบสี่ สิบสอง สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสอง สิบสอง เก้าสิบ ตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องแบบข้ามข้ามนิ้วอย่างนี้นะครับ พอตรงนี้ครับ เราก็จะใช้นิ้ว ยกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยจากชี้ข้างล่างก็จะมาแบบนิ้วกลางหรือว่านิ้วนิ้วนางกัน โอเคครับขอบคุณมากครับ